สวัสดีครับ ผมจะพาทุกคนนะฮะมาชม Ford Ranger Sport เกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้นะลูกค้ามาซื้อในราคา 974,000 บาท พร้อมกับจ่ายค่าอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอีก 40,000 บาท ได้อะไรบ้างไปชมกันทีละจุดเลยครับ ด้านหน้านะครับเราได้เปลี่ยนนะครับในส่วนของกระจังหน้า FORD Ford แล้วก็ทำสีตรงฟอนต์อักษร FORD Ford ตรงนี้เป็นสีม่วงตัดกับสีดำ นะครับสกู๊ปด้านหน้า บนนี้นะฮะ ก็ทำสี two-tone นะครับแล้วก็ม้าเนี่ยเราก็ทำเป็นสีม่วงให้ด้วยนะครับรถคันนี้เนี่ย ลูกค้าน่าจะชื่นชอบสีม่วงเป็นอย่างมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นรถที่เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีม่วงด้านล่างนะครับก็จะเป็นกันชน ทรงแรปเตอร์นะครับตัวนี้นะครับทำจากพลาสติก ABS นะครับที่มีความเหนียวแน่นนะครับแล้วก็แข็งแรงด้านล่างนะครับมีการใส่ กันแข้งนะฮะหรือว่าแผ่นรองกันกระแทกด้านล่าง เป็นของ Hamer นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับทำเป็นสีม่วงด้วย นี่ครับเป็นเหล็กแข็งมากครับ เป็นไงกันบ้างครับด้านหน้าเห็นด้านหน้าก็สวยเตะตากันแล้วทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับก็เป็นทรงแรปเตอร์นะฮะแล้วก็การติดตั้งของซุ้มล้อเนี่ยก็มีการซีลเป็นยางนะครับไม่ได้ยิงซิลิโคนนะฮะ เลยทำให้งานเนี่ยออกมาดูพรีเมียมมากๆเลยแล้วก็ดูสะอาดนะครับดู สวยงามจริงๆฮะ สำหรับล้อแม็กนะครับก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 นิ้วนะครับแม็กตัวนี้นะครับก็จะเน้นโทนสีม่วงนะครับคลิปม่วงแล้วก็สีดำเงา แล้วก็รัดด้วยยางLenso RTX นะครับตัวนี้ ตอนนั้นยังไม่พอนะฮะ รถคันนี้ได้ทำการยกขึ้นอีก 1 นิ้วด้วยนะครับรวมถึงเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นของโย่งนะสเต็ปการยกของรถคันนี้นะครับก็คือยกแค่หน้า เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นการต่อก้อนรองนะครับบนหัวโช้คนะครับเพื่อทำให้รถเนี่ยสูงขึ้นมา 1 นิ้ว ด้านข้างครับก็ติดสติกเกอร์นะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ลิงกอริลล่า นะฮะ อาปากแยกเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะฮะนะครับแล้วก็ราวหลังคาด้านบน นะครับกันศาสตร์ ครับ โอเคทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ ทุกคน ด้านหลังเนี่ยก็มีการติดตั้งตัว roll bar เหล็ก Hamer ด้วย นะครับความพิเศษของ roll bar เหล็ก Hamer ตัวนี้นะครับก็จะมีโลโก้มีไฟนะฮะ เวลาเราเปิดประตูปิดประตูนะครับไฟตรงโลโก้ตรงนี้นะครับจะขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้ นะฮะแล้วก็บนบาร์ด้านบนนะฮะก็จะมีไฟเบรก มาให้ด้วยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยผู้ที่ขับขี่ตามหลังมาจะเห็นเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับไฟเบรกตรงนู้นก็มีนะฮะตรงนี้ก็ยังมีไฟเบรกอยู่อีกนะฮะไฟเบรกเยอะมากๆเลยแล้วก็ฝาท้ายนะครับตัวนี้เราก็ทำการครอบฝาท้าย เป็นอักษร FORD Ford เหมือนกันซึ่งเล่นสีขอบเป็นสีม่วงนะฮะส่วนตรงกลางก็จะเป็นสีดำด้านนะครับรวมถึงอักษร Ranger ตัวนี้นะฮะ นี่เป็นสีม่วงนะครับ กันชนหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น กันชนหลังเดลต้านะครับ 4x4 นะครับที่มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยแล้วก็ห่วง ลากจูงนะฮะซึ่งห่วงตัวนี้ครับก็ทำเป็นสีม่วงมาด้วย นะครับคอนเซปต์คันนี้นะครับก็ เน้นตัดสีม่วงสวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในนะครับว่ารถคันนี้นะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับของรุ่นสปอร์ต นี่เบาะภายในครับก็จะเป็นเบาะหนังแบบสปอร์ตสปอร์ตกันเลยนะครับซึ่งหนังสีดำเดินด้ายเทานะฮะ ตัวนี้ นี่คือภายในนะฮะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะครับสำหรับรถที่เรากำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้าในราคา 974,000 บาทนะครับแล้วก็จ่ายชุดแต่งเพิ่มเนี่ยเพียง 40,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถโทรหาเซลล์จัมโบ้สอบถามรายละเอียดกันได้ครับแล้วก็ฝากนะครับกดติดตามช่อง Jumbo Fordism กันด้วยนะครับผม